คุณผู้ชมคะและจากปัญหาเรื่องของการจับปลาหมอคางดำแล้วก็มาขายที่จุดรับซื้อนี่เองนะคะทางกรมประมงเองก็ออกมาชี้แจงถึงหลักเกณฑ์นะคะในการเข้าร่วมโครงการรวบรวมวัตถุดิบปลาหมอคางดำทั้งแพปลาแล้วก็ประชาชนนะคะหลังจากที่เกิดความไม่แน่ใจในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการย้ำนะคะว่ารับซื้อตามเกณฑ์ที่กำหนด กรมประมงได้ชี้แจงว่ากรมได้ร่วมกับกรมพัฒนาที่ดินและการยางแห่งประเทศไทยเพื่อนำปลาหมอคางดำที่กำจัดออกจากระบบนิเวศไปผลิตน้ำหมักชีวภาพแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรในโครงการแปลงใหญ่โดยมีจุดรับซื้อปลาหมอคางดำ เจ็ดสิบห้า จุดทั่วประเทศเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาโดยพบว่ามีการจำหน่ายไปแล้วนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันยี่สิบเก้า กิโลกรัมกรมประมงได้ประกาศให้ผู้รวบรวมปลาหมอคางดำสามารถสมัครเป็นผู้รวบรวมวัตถุดิบได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดท้องที่และกำหนดราคาซื้อปลาหมอคางดำจากเกษตรกรที่กิโลกรัมละ สิบห้า บาทโดยมีค่าขนส่งเพิ่มเติมกิโลกรัมละ ห้า บาทขยายการรับสมัครผู้รับซื้อวัตถุดิบออกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากว่ายังไม่สามารถกระจายจุดรับซื้อได้เพียงพอเกษตรกรและชาวประมงนะคะสามารถนำปลาหมอคางดำมาขายในราคากิโลกรัมละ สิบห้า บาทโดยไม่มีข้อจำกัดจำนวนและต้องแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งน้ำและเครื่องมือที่ใช้จับกับเจ้าหน้าที่ณจุดรับซื้อเพื่อใช้ในการจัดการปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำการรับซื้อนะคะจะดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และอาจมีการขยายเวลาหลังจากนั้นค่ะ